เฮ้ยนั่นไงท่านตุ๊กแกยักษ์อยู่บนหลังคา
บนหลังคา
บนหลังคานู่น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  เฮ้ยท่านแม่ได้ยินเหมือนเสียงตุ๊กแกอยู่แถวๆเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยเราไปดูกันดีกว่าเร็วท่านไปไปดูตรงนู้นเร็ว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  เร็วเฮ้ยนั่นไงท่านตุ๊กแกยักษ์เฮ้ยตุ๊กแกยักษ์มานู่นน่ะดูมันอยู่บนหลังคาท่านอยู่บนหลังคา
บนหลังคา
บนหลังคานู่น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 เฮ้ย ฮะไซเรนเฮดมาเหรอไหนไหนไหนตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยไซเรนเฮดมา เฮ้ยไซเรนเฮดมันกินตุ๊กแกยักษ์ไปแล้วเฮ้ย เราหนีกันก่อนดีกว่าเร็ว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  เฮ้ยทันไม่ได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กแกยักษ์หลายตัวเลยอะ อยู่แถวนี้แหละอยู่สิไปเร็วไปไปดูดิ
ไปดูไปดูกัน
เดี๋ยวโยกไปนะโยกไปแอบตรงนี้แอบตรงนี้โยกไป โยกสิเฮ้ยนั่นไงทันเฮ้ยตุ๊กแกยักษ์เพียบเลยอะ เฮ้ยสี่ตัวเลยอะเฮ้ยเฮ้ยแอบก่อนเร็วแอบก่อนแอบก่อนแอบอย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ อย่าออกไปนะ เฮ้ยเฮ้ย โหทันไซเรนเฮดมาจากไหนเนี่ยเยอะเลยอะ
เยอะเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
โกโกวายักษ์มา
โอ้ยจริงด้วยมันมีปืนมาด้วยอะ เฮ้ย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 ดูสิ เฮ้ยมันจัดการมันจัดการกับเจ้าไซเรนเฮดแล้ว โอ้ยเจ้าไซเรนเฮดตายหมดแล้ว
เราหนีตุ๊กแกอะ
เอาแล้วตุ๊กแกทำไงดีอะตุ๊กแกยักษ์เต็มเลยอะไปไปหาไปหาที่ไปหาวิธีกันเร็ว อันไซเรนเฮดมันมาอีกตัวนึงแล้วนู่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันกินตุ๊กแกแล้ว
เฮ้ยมันกินตุ๊กแกยักษ์ไปหมดเลย เฮ้ย ทำไงดี ทำไงดีไปหาอาวุธปืนปืนเอาปืนมาจัดการมันไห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 น
เจอแล้วแม่
ไปเลยจัดการมันเลยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยยิงเลยท่านยิงมาเลยยิงมาเลย โอ้ย เย้ โอเคค่ะฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวปืนตูดมันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยทุกคนนี่ปืนไม่มีด้ามยังยิงได้เลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยปืนพังๆยังฆ่าไซเรนเฮดได้เว้ย